สำหรับในตอนนี้นะครับเราจะ พยายามตอบคำถาม นะครับ โดยที่คำถามของเราจะเป็นแบบนี้ครับ สมมติว่าเรามีประจุนะครับ Q1 ที่เป็นบวกนะครับ แล้วก็ เรามีประจุ Q2 ก็เป็นบวกเหมือนกันนะครับอย่างนี้ โดยที่เราจะ ตรึงให้ประจุ Q1 อยู่นิ่งๆนะครับ อันนี้ให้อยู่ นิ่ง นะครับก็ไม่สามารถขยับได้นะครับให้อยู่นิ่งๆแต่ว่า Q2 เนี่ยเราจะ อนุญาตให้มัน สามารถที่จะขยับได้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดตอนแรกเราจับให้ Q2 กับ Q1 มีระยะห่างกัน เท่ากับ R นะครับ เรารู้ว่า Q1 กับ Q2 เนี่ย ประจุมัน มีขั้วเหมือนกันคือขั้วบวกมันก็จะมีแรงผลัก ออกจากกัน แต่ว่าถ้าเกิดเราคิดว่าประจุ Q1 นะครับอยู่นิ่งๆขยับไม่ได้เนี่ย เราก็ ไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากถึงแม้จะมีแรงผลัก ต่อ Q1 นะครับมันอยู่นิ่งๆมันก็ไม่ขยับแต่ว่า Q2 เนี่ยขยับได้ นะคำถามก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่าเราจับให้มันอยู่นิ่งๆแล้วอยู่ดีเราปล่อยมือนะครับปล่อยให้ Q2 เคลื่อนที่ได้เนี่ย Q2 เนื่องจากมีแรงกระทำต่อ Q2 นะครับแรงคูลอมเนี่ย ก็จะวิ่งหนีออกจาก Q1 นะครับจนมันออกไป ห่างมากๆนะครับคำถามก็คือเมื่อ Q2 อยู่ห่างจาก Q1 มากๆเนี่ย สุดท้ายความเร็วของ Q2 จะมีค่าเท่าไหร่ นะพูดง่ายๆคือถ้าเกิด Q2 อยู่ห่างจาก Q1 มากๆเนี่ย นะครับ ความเร็วของ Q2 จะมีค่าเท่าไหร่นะครับ V มีค่าเท่าไหร่ นะครับ ตอนที่ Q2 อยู่ ห่างนะครับ จาก Q1 มากๆ ทีนี้ เรารู้ว่าแรงมีขนาดเท่าไหร่นะครับแรงตรงนี้คือแรงคูลอมเพราะนั้นเรารู้ว่า F 21ซึ่งเป็นแรงที่กระทำต่อ Q2 มีค่าเท่ากับ K Q1 Q2 หารด้วย R ถ้าเกิดเรารู้แรงเราก็สามารถหาความเร่งได้นะครับจากกฎของนิวตัน แล้วถ้าเกิดเรารู้ความเร่งเราก็น่าจะหาความเร็วหรือว่า อัตราเร็วสุดท้ายได้นะครับ แต่ปัญหาคือ แรงที่กระทำต่อประจุ Q2 นะครับมันขึ้นอยู่กับระยะห่างของประจุ Q2 ด้วย เพราะนั้นตอนนี้มันมีแรงเท่านี้นะครับแต่ว่าพอมันเริ่มขยับไปทางขวาเนี่ยระยะห่างมันมากขึ้นแรงก็น้อยลง ซึ่งอันนี้จะทำให้การคำนวณค่อนข้างยุ่งยากมากๆนะครับเพราะว่าแรง มันไม่คงที่ความเร่งมันก็ไม่คงที่ด้วยนะเพราะนั้นเราก็ต้องใช้ คณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับในการที่จะหาความเร็วหลังจากที่ Q2 มันอยู่ห่างมากๆนะครับ แต่ว่า เราสามารถใช้ วิธีการคำนวณอีกแบบหนึ่งได้นะครับโดยที่ใช้ สิ่งที่เรียกว่าพลังงานศักย์ซึ่งพลังงานศักย์เนี่ยเราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับในบทที่เกี่ยวกับกลศาสตร์ ปรากฏว่าใน เรื่องของไฟฟ้านะครับเราสามารถเขียนพลังงานศักย์ได้เหมือนกันนะครับซึ่ง เราจะไม่พิสูจน์นะครับว่าเราได้ สูตรของพลังงานศักย์มาได้ยังไง นะครับ เราจะเขียน ผล นะครับผลลัพธ์เลยนั่นก็คือเขียนพลังงานศักย์ U ตรงนี้นะครับนี่คือพลังงานศักย์ พลังงานศักย์นะครับพลังงานศักย์เนี่ย เราเวลาเขียนเนี่ยจะเขียนระหว่างคู่นะครับคู่ของประจุ เพราะฉะนั้นตรงนี้พลังงานศักย์ Q1 Q2 เราอาจจะเขียนเป็นพลังงานศักย์1 2นะครับ1 2นั่นก็คือ ที่เกิดขึ้นนะครับพลังงานศักย์ที่เกิดขึ้น ระหว่าง คู่ประจุ Q1 กับ Q2 นะครับพลังงานศักย์ต้องมาเป็นคู่ ก็เหตุผลคล้ายๆกับเราไม่สามารถเขียนแรงคูลอมถ้าเกิดมีประจุเดียวได้นะครับเพราะว่ามันไม่รู้จะผลักกับใครเพราะนั้นเกิดมีประจุเดียวแล้วก็ ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่จะเขียนพลังงานศักย์นะครับเพราะว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้นในระบบ พลังงานศักย์นะครับ Q 1 2สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้นะครับว่ามันมีค่าเท่ากับ K แล้วก็ Q1 Q2 หารด้วย R เฉยๆนะครับหารด้วย R เฉยๆตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ ทำให้เราเห็นนะครับว่าเราเขียนแรงตรงนี้ผิดตรงนี้แรงต้องเป็น r กำลังสองนะครับพลังงานศักย์เนี่ย r เฉยๆนะครับ1ส่วน r แล้วก็พลังงานศักย์เนี่ย เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับเพราะนั้นมันก็จะไม่มี ทิศทาง นะครับ จะไม่มีทิศทางก็จะเป็นสูตรนี้ ตรงๆเลยนะครับส่วน Q1 กับ Q2 เนี่ยก็จะต้องดู ขั้วของประจุด้วยนะครับว่ามันเป็นบวกทั้งคู่หรือว่าเป็นลบทั้งคู่หรือว่าเป็นบวกหรือเป็นลบเพราะฉะนั้นพลังงานศักย์เนี่ยสามารถเป็นได้ทั้งบวกและเป็นลบนะครับ ทีนี้อย่างกรณีที่เราเห็นข้างบนนี้นะครับประจุทั้งสองอันเนี่ยเป็นบวกทั้งคู่ เพราะฉะนั้นที่บริเวณนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเขียนตรงนี้ว่าเป็น ตำแหน่ง1นะครับที่ตำแหน่ง1ที่ตำแหน่ง1เนี่ยระบบมีพลังงานศักย์เท่ากับเท่านี้นะครับ K Q1 Q2 หารด้วย R แล้วก็เราเทียบที่ตำแหน่งที่ 2 ที่ตำแหน่งที่ 2 เนี่ย พลังงานศักย์มีค่า เท่ากับ 0 เพราะว่า Q2 ห่างจาก Q1 มากๆนะครับ พลังงานศักย์ที่ตำแหน่ง 2 เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 0 เพราะว่าถ้าเกิด R มันโตมากๆเนี่ยพลังงานศักย์ก็จะเข้าใกล้0นะเขาจะเป็นเท่ากับ 0 ทีนี้เวลาที่เราจะหาความเร็วหรือว่าอัตราเร็วของ Q2 นะครับตอนที่มันอยู่ห่างจาก Q1 มากๆเนี่ย เราจะใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับกฎอนุรักษ์พลังงานก็จะบอกว่าพลังงานรวม ที่ตำแหน่ง 1นะครับจะมีค่าเท่ากับพลังงานรวมที่ตำแหน่ง 2ครับอันนี้คือ อนุรักษ์พลังงานนะครับ ทีนี้ที่ตำแหน่งหนึ่งเนี่ยเราบอกว่าตอนเริ่มต้นเจ้าประจุ Q2 นะครับมันไม่ได้เคลื่อนที่อยู่เพราะนั้นมันก็จะไม่มีพลังงาน จลน์ พลังงานทั้งหมดก็จะอยู่ในรูปแบบของพลังงานศักย์ นะครับเพราะนั้นตอนแรกที่เราบอกว่า EK บวกกับพลังงานศักย์ U12 ในตอนตำแหน่งหนึ่งเนี่ยพลังงานจลน์นะครับมีค่าเป็น0แล้วก็พลังงานศักย์มีค่าเท่ากับเท่านี้ ส่วนที่ตำแหน่ง2นะครับพลังงานจลน์ มีค่า ไม่เท่ากับ0ใช่ไหมครับเพราะเรารู้ว่ามันวิ่งอยู่แต่ว่าพลังงานศักย์เนี่ยมีค่าเท่ากับ0เพราะมันอยู่ห่างกันมากๆงั้นตรงนี้เราก็ จับให้มันเป็นเท่ากับ0ได้ นะครับสุดท้ายเราก็จะได้ U12 ซึ่งเท่ากับ K Q1 Q2 นะครับหารด้วย R ก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานจลน์ ซึ่งก็คือ mv square นะครับโดยที่ m ตรงนี้เป็นมวลของประจุ Q2 อันนี้ถ้าเกิดเราแก้นะครับแก้สมการออกมา หา อัตราเร็ว v นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ square root ของ 2k q1 q2 นะครับหารด้วย m แล้วก็ r ก็สามารถหาอัตราเร็วได้อย่างนี้นะครับก็จะเห็นว่ามันง่ายกว่าเยอะนะครับแทนที่เราจะต้องมานั่งหา ความเร่งแล้วก็ต้องทำ คณิตศาสตร์ที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับถ้าเกิดเราใช้กฎอนุรักษ์พลังงานนะครับเราก็สามารถหาได้โดยที่ไม่ได้มีความซับซ้อนมากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นพลังงานศักย์ที่เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ทีนี้พลังงานศักย์ เราก็น่าจะจำได้นะครับว่าระบบ จะพยายามที่จะไปสู่ถึง ไปสู่ พลังงานศักย์ที่มันต่ำลงกว่าเดิมนะครับ เหมือนกับ ถ้าเกิดเราจำได้นะครับ มีวัตถุที่อยู่สูง จากพื้น เป็นระยะ h เนี่ย ตรงนี้ก็จะมีพลังงานศักย์เท่ากับ mgh ข้างล่างมีพลังงานศักย์เท่ากับ0นะเรารู้ว่า ถ้าเกิดเราปล่อย ให้ระบบมันดำเนินไปเนี่ย เจ้ามวลตรงนี้มันก็จะตกลงมานะครับ สาเหตุที่มันตกลงมานะครับ เราอธิบายได้2แบบ นั่นก็คือมีแรง mg ดึงลง หรือไม่ก็เราบอกว่าการที่มันเคลื่อนที่ลงเนี่ย มันทำให้พลังงานศักย์ของระบบมันน้อยลง นะครับ ระบบในฟิสิกส์เนี่ยจะพยายามที่จะไปสู่พลังงานศักย์ที่น้อยลงเสมอ นะครับ อันนี้ ตอนที่ประจุ Q1 กับ Q2 นะครับ อยู่ใกล้กัน พลังงานศักย์มันมีค่าเท่านี้ มันมีค่าเป็นบวกนะครับ เพราะว่าประจุมันเป็นบวกทั้งคู่ เวลาที่มันอยู่ห่างกันมากๆ พลังงานศักย์มันน้อยลง นะครับ เพราะว่าระยะห่างมันมากขึ้น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่อธิบายว่าทำไมประจุที่มันเหมือนกันมันถึงผลักกัน เพราะว่าการที่มันผลักออกห่างจากกันเนี่ย มันทำให้พลังงานศักย์ของระบบมันน้อยลง นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองคิดดูถึงอีกกรณีหนึ่งนะครับ อย่างเช่น เราให้ประจุอันนึงเนี่ย มันเป็นลบ ถ้าประจุอันนึงเป็นลบเนี่ย พลังงานศักย์นะครับ คือ K Q1 Q2 เนี่ยก็จะติดลบด้วย ถามว่าประจุอันนึงเป็นบวกอันนึงเป็นลบเนี่ย ระบบมันจะดำเนินไปยังไง มันก็จะดูดกันจริงไหมครับ เพราะว่า แรงมันจะเป็นแรงดูดกัน ประจุมันคนละขั้วกันนะครับ ในมุมมองของพลังงานศักย์เนี่ย ประจุเป็นลบอันนึงเป็นบวกอันนึงพลังงานศักย์เป็นลบ พอมันเป็นลบแล้วเนี่ย มันอยากจะ ให้มันต่ำกว่าเดิมนะครับ พลังงานศักย์ต่ำกว่าเดิม มันก็ต้องเป็นลบมากขึ้น การที่มันจะเป็นลบมากขึ้น มันก็ต้องอยู่ใกล้กันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ประจุมันมีขั้วตรงกันข้ามกันเนี่ย มันจะเคลื่อนที่เข้าหากัน เพราะว่านั่นเป็นวิธีที่ทำให้พลังงานศักย์ของระบบ นะครับ ลดลงมากกว่าเดิม นะลดลงไปกว่าเดิม ก็เป็นหลักการที่ยังใช้ได้อยู่นะครับ นั่นคือระบบจะพยายามดำเนินไปใน สถานะที่มีพลังงานศักย์ต่ำกว่าเดิม ทีนี้ เราก็จะเจอปัญหาที่คล้ายๆกับที่เราพูดถึงแรงคูลอมนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเรามี ประจุแค่อันเดียวในระบบ เราสามารถ อธิบายระบบ ได้ไหมสำหรับในแรงคูลอมเราใช้สนามไฟฟ้ามาช่วยใช่ไหมครับ สำหรับเรื่องพลังงานศักย์เนี่ยเราก็สามารถทำอะไรคล้ายๆกันได้นะครับ โดยที่เราจะนิยามสิ่งที่เรียกว่าศักย์ไฟฟ้า นะครับ อันนี้ชื่อจะคล้ายๆกับพลังงานศักย์แต่ว่ามันไม่มีคำว่าพลังงาน จะเป็นแค่ศักย์ไฟฟ้าเฉยๆนะครับ เราจะนิยามศักย์ไฟฟ้าว่าเป็น ศักย์ไฟฟ้า เท่ากับ ศักย์ไฟฟ้าคูณกับประจุที่บริเวณนั้นนะครับจะเท่ากับพลังงานศักย์ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น Q2 คูณด้วยศักย์ไฟฟ้าซึ่งศักย์ไฟฟ้าเราจะใช้ตัว V แทน นะครับ V นี่คือศักย์ไฟฟ้า ถ้าเกิดเราดูตามนี้นะครับให้สองข้างมันเท่ากัน V ที่เป็นศักย์ไฟฟ้านะครับก็จะมีค่าเท่ากับ K Q1 หารด้วย R อันนี้คือศักย์ไฟฟ้านะครับไม่ใช่พลังงานศักย์ไฟฟ้านะครับจะไม่มีคำว่าพลังงานเป็นแค่ศักย์ไฟฟ้าเฉยๆซึ่งภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า electric potential ก็จะเห็นว่าศักย์ไฟฟ้านะครับ มันไม่ได้ อ้างอิงถึงประจุ Q2 เลยนะครับก็จะคล้ายๆกับสนามไฟฟ้า ที่ไม่ได้อ้างอิงถึงประจุ Q2 เช่นเดียวกันนะครับอันนี้คือศักย์ไฟฟ้าที่สร้างโดย Q1 นะครับซึ่ง เวลาที่เรามีประจุมากกว่า1อันนะครับเราก็สามารถรวมศักย์ไฟฟ้าเข้าด้วยกันนะครับเหมือนกับที่เรารวมสนามไฟฟ้า จากหลายๆประจุเข้าด้วยกัน แล้วถ้าเกิดเราต้องการหาพลังงานศักย์นะครับเราก็แค่เอาประจุ อีกอันหนึ่งมาไว้ตรงบริเวณที่เราต้องการหาแล้วก็คูณด้วยศักย์ไฟฟ้าอย่างนี้นะครับคูณด้วย ประจุคูณด้วยศักย์ไฟฟ้านะครับก็จะได้พลังงานศักย์ ข้อดีของศักย์ไฟฟ้านะครับก็คือมันเป็นสเกลาร์เหมือนกับพลังงานศักย์เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีประจุหลายๆอันนะครับอย่างเช่นมีประจุ Q1 แล้วก็ประจุ Q2 นะครับแล้วเราต้องการหาศักย์ไฟฟ้าที่ตำแหน่งนี้ นะครับ เราก็แค่เขียน นะครับ V1 ซึ่งมาจาก ประจุ Q1 นะครับ สมมติว่า R1 เป็นระยะที่ วัดจากประจุ Q1 แล้วก็บวกกับ KQ2 หารด้วย R2 นะครับ โดยที่ R2 เป็นระยะ ระหว่าง ตำแหน่งที่เราสนใจกับประจุ Q2 นะครับ ข้อดีคืออันนี้มันไม่ใช่เวกเตอร์นะครับเพราะนั้นมันสามารถบวกกันได้เลยนะครับก็ใช้งานสะดวกกว่า สนามไฟฟ้าค่อนข้างเยอะนะครับใน กรณีที่ วิศวกรคำนวณนะครับอย่างเช่นมีรูปร่างของ เครื่องมือต่างๆเนี่ยแล้วเราต้องการหาศักย์ไฟฟ้าหรือสนามไฟฟ้ารอบๆ เครื่องมือนั้นนะครับส่วนมากก็จะคำนวณจากศักย์ไฟฟ้านะครับเพราะว่าศักย์ไฟฟ้าเป็นสเกลาร์ก็จะง่ายต่อการคำนวณไม่ต้องไปคำนึงถึงทิศทางของสนามไฟฟ้านะครับเพราะนั้นอันนี้ก็ สามารถเอาไปใช้ได้นะครับพอเราได้ศักย์ไฟฟ้า ที่จุดนี้แล้วเนี่ย เวลาเราเอาประจุ Q3 เข้ามาใส่ เพื่อที่จะหา พลังงานศักย์เนี่ย เราก็แค่เอาพลังงานศักย์มีค่าเท่ากับ Q3 คูณกับศักย์ไฟฟ้าที่เราหาจากด้านซ้ายนี้แค่นั้นเองนะครับ